สวัสดีตอนดึกนะคะ ตอนนี้พี่แป้งลงคลิปเป็นเวลาตี 2ค่ะน้องๆอยากได้ของชิ้นนี้นะคะ กรุณาเข้าไปเช็คใน map ก่อนนะคะ ว่าของเหลือไหมอย่าเพิ่งมาวีนพี่แป้งนะคะ ว่าทำไปแล้วทำไมไม่ได้ของ เพราะตอนนี้นะคะ มันได้วิธีการทำมาแล้วตัวพี่ได้ของแล้วเรียบร้อยนะคะ เลยมาบอกน้องๆค่ะว่าต้องทำยังไงบ้าง และของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆคือขวานสีรุ้งบอกเลยว่าทำไม่ยากนะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะสอนจนละเอียดตั้งแต่ต้นยันจบเลยเขาแจกทั้งหมด 2,500 ชิ้นนะคะน้องๆใครที่อยากได้ไปดูกัน เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมซึ่งก่อนหน้านี้เคยพาน้องๆเล่นไปแล้วนะคะใครที่เคยเล่นเนี่ยบอกเลยว่าทำไม่ยากนะคะน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้ว เมื่อเข้ามาน้องๆก็กดรับเคมของอะไรให้ครบนะคะจากนั้นพี่แป้งจะอธิบาย quest ให้ฟังค่ะว่าต้องทำยังไงบ้าง อย่างแรกนะคะน้องๆจะต้องจอยเข้ากลุ่มของเขาก่อนนะคะ แล้วทำการกดไลค์ถ้าในมือถือกดไลค์ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะแค่จอยเข้ากลุ่ม quest ก็จะขึ้นแล้วค่ะจากนั้นน้องๆจะต้องไปโลกของลูกอมนะคะ แล้วทำ quest เก็บดาวทั้งหมด 3 ดาวนะคะ และอยู่ใน map อีก 1 ชั่วโมงนะคะน้องๆจะได้ของฟรีจาก map นี้ไปเลยค่ะใครที่เคยสร้างจรวดแล้วนะคะ จะขึ้นจรวดเดิมก็ได้หรือว่าประดิษฐ์ใหม่ก็ได้นะคะ ให้มันแข็งแรงขึ้นให้มีปืนยิงอุกกาบาตนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยทำให้น้องนะคะ กดรูปค้อนนะคะ แล้วดูว่าของตัวเองเนี่ยมีอะไรบ้าง สมมติว่าน้องๆสร้างเสร็จแล้วอย่าลืมกด save ด้วยนะคะ add save นะคะน้องๆแล้วก็กดไว้ จากนั้นน้องๆก็ขึ้นยานของตัวเองแล้วกดปุ่มสีเขียวด้านขวามือเลยค่ะ ยานนะคะจะบินขึ้นไปแบบนี้นะคะน้องๆจากนั้นดาวข้างหน้าเนี่ยจะเป็นดวงจันทร์นะคะ ซึ่งหากเรามีปืนเนี่ยมันจะยิงพวกอุกกาบาตให้เรานะคะพอถึงดวงจันทร์แล้วให้น้องๆเนี่ยทำการกด no นะคะ และดาวข้างหน้าคือดาวอังคารค่ะระวังยานพังด้วยนะคะ ยานมันเหลือนิดเดียวมันยังไปต่อได้นะคะน้องๆพอเราถึงปั๊บให้กด no นะคะ จากนั้นเขาจะพาเรา warp ไปนะคะ ไปถึงดาวช็อกโก้นะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องเลยดาวช็อกโก้ไปอีกนะคะน้องๆทำการยิงช็อกโกแลตไปให้เรียบร้อยนะคะ อย่าชนตรงนี้นะคะ จากนั้นกด no ค่ะ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงดาววันนี้นะคะน้องๆกด yes ได้เลยค่ะ เราถึงเป้าหมายของเราแล้วพอมาถึงเราจะได้มาแล้ว1ดาวนะคะ อย่างแรกเราจะต้องทำภารกิจทั้งหมด 3 ดาวค่ะ โดยการที่น้องเนี่ยตามหานะคะ ดาว 3 สีทั้งหมด 20 อัน ซึ่งมันไม่ได้หายากค่ะน้องๆแต่มันต้องใช้เวลานิดนึงเพราะมันตาลายค่ะทุกคนสีมันคล้ายๆกับพื้นเลยอะไรแบบนี้นะคะพอเราหาครบ 20 อันแล้วนะคะ จะมีไอ้กระดาษสีฟ้าๆตรงนี้ให้น้องๆเก็บด้วยนะคะ ใต้ต้นไม้อันที่1นะคะ จากนั้นลงอุโมงค์ไปด้านล่างตรงนี้นะคะน้องๆจะมีดาวอยู่แล้วก็จะมีแผ่นกระดาษแบบเมื่อกี้อยู่อีก1อันนะคะน้องๆก็จะได้2ดาวแล้วนะคะ พอเราเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ จากนั้นหานะคะไอ้ดาว3สีเมื่อกี้ให้ครบทั้งหมด 20 อันนะคะน้องๆก็จะเปิดกล่องแบบนี้ได้ของมาตกแต่งยานของน้องๆด้วย และน้องๆเนี่ยจะได้ดาวมาทั้งหมด 3 ดาวแปลว่าน้องเสร็จ quest นี้แล้วก็เหลือแค่น้องๆเนี่ยจะต้องยืนอยู่ใน map นะคะ เป็นเวลา 1 ชั่วโมงเท่านั้นพอน้องๆยืนเสร็จครบปั๊บแบบนี้นะคะ มันจะขึ้นเคมให้น้องๆนะคะ แล้วก็กด buy item สู่ Robux ได้เลยค่ะ ข้างล่างนะจะบอกจำนวนอยู่นะคะน้องๆว่าของเหลือกี่ชิ้น